หล่อมากสวยมา
ว้ายแก้มบุ๋มสวยมากเชิญนั่งเลยค่ะ
ก
แก้มบุ๋มนั่งนั่งนั่ง
นั่งทับหมอนนะ
นั่งทับหมอน
เพราะว่า
นั่งทับหมอนเหรอคะ
เพราะว่าไม่มัน
เจ้าจะจม
นั่งทับหมอน
เออ ได้ไหม
ได้ได้
อึส
โอ้ ชุนจอง
หนู โอเค
ได้ไหมครับ อย่างนี้นะ
อ่าสวยละได้ไหมคะทุกคน
ลงไหม
บุ๋มอย่าลื่นนะ
ลื่นเหรอ
กดกระดุมได้
ลื่นนะ
ได้ครับ
เกนกิเดสไว้นะ
นี่เลยนะคะแล้วก็ใช้ช่างคุณอเล็กซ์ดุลด้วย
เออ
มีซีนเฉย
แล้วผมเจอโอ้โหเรียงเส้นเลยนะคะวันนี้
เออมา มาเอาซีนเฉย
สวยเลย
อ่ะพอ
เออ
ปึ้งปึ้งปึ้ง
ไหมครับทุกคน ไปนะ
พร้อมไหมคะพร้อมนะคะทุกคนอ่ะไปกันค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
แก้มบุ๋มจ๋าเมื่อเช้าผ่านพิธีหมั้นมาแล้ว เป็นไงบ้างกับ moment ตอนพิธีหมั้น
หนูยังเหมือนงงอยู่เลยอะ
งงอะไรงงอะไรเจ้าสาว
ยังแบบ ยังงงๆอยู่ว่าฮะเรื่องราวมันผ่านมาแล้วเหรออะไรเงี้ย
เออ
เออ
ถามพี่พีดีกว่า
อ่ะพี่พีเป็นไงบ้างคะวันนี้
อ่ะพี่พีเป็นไงครับพิธีหมั้นเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเหรอครับ
ค่ะ
ก็ ผมว่า ก็ออกมาตามความตั้งใจต้องบอกอย่างนั้นแล้วกันครับแล้วก็ผมคิดว่าผู้ใหญ่ของเราทั้งสองฝ่ายก็ก็มีความสุขอะครับคือเขาก็ตั้งใจจะมาวันนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็อยากเห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝามี
เออ
เออ
พิธีการอะไรที่ถูกต้องเงี้ยครับแล้วมันก็เกิดขึ้นครับ
ค่ะ recap พิธีช่วงเช้านิดนึงได้ไหมคะเป็นยัง
อืม
ครับ
ไงบ้างตอนเช้า
ซาบซึ้งยังไงบ้าง
ก็จริงๆเมื่อเช้าเป็นพิธีหมั้นใช่ไหมครับก็เริ่มต้นเดินแห่ขันหมากประมาณแปดโมงสามสิบเก้านาทีเป๊ะๆเลยนะครับ
ค่ะ
เออ
แล้วก็สวมแหวนที่เก้าโมงสามสิบเก้านาทีครับ
ตอนแห่ขันหมากมีใครแกล้งไหมคะพี่พีท
แล้วหลัง มีมีให้เต้นให้ร้อง
เออ
ให้ ให้พูดหลายๆภาษาอะไรก็ไม่รู้
กี่ด่านนะ
เออ
น้องๆของหนู
กี่ด่านเมื่อเช้า
มีด่านกี่ด่านนะคะ
กี่ด่านนะเมื่อเช้า
เมื่อวานเมื่อเช้าตกลงกันไว้หกไปไปมาๆเป็นเจ็ดครับ
อ๋องอ
เออเป็น
อุ้ยมีด่าน
ด่านด่าน
เจ็ด
พิเศษเหรอคะ
ด่านพิเศษงอก
ด่าน
ด่านพิเศษมาจากแก้ม
มาเหรอ
พิเศษ
บุ๋มหรือเปล่า
งอกไปเรื่อย
เออ
ด่านไหนโหด
ๆงอกไปเรื่อย
ด่านไหนโหดสุดนะ
ด่านไหนยากสุดคะพี่พีท
ด่านไหนยากสุดเหรอครับ ต้องผมว่าด่านเต้นนะเขาให้ผมเต้นด้วยเต้นเพลงเมลอนนะ
อืม เออ
เออ ออ๋อแสดงว่าแก้มผมก็ยังไม่เห็นเพราะว่าแก้มผมต้องเก็บตัวอยู่
ใช่หนูไม่เห็นค่ะแต่ว่าแอบดูผ่านแวบ
อยากดูไหม
เออ
อยากดูไหม อยากดูไหม
พี่พีทนี่คือมิติใหม่สุดๆเลยนะการแถลงข่าวแต่งงานเราเต้นเมลอนนะ
เออ เต้นเมลอนเนี่ย
เริ่มเลยพี่พีท
หลังหลังจบสัมภาษณ์หลังจบ
เอออุ้ยสมอุ้ย
พูด พูดแล้วนะคะ
ยอมแล้วนะ
แล้วทำด้วยจริงเหรอ
พูดแล้วนะคะ
ทำด้วยกันไงคะ
ไม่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 
โอ้
ใครใครอยากเห็นเจ้าสาวเต้นเมลอนบ้างคะ
ไม่ค่ะ
เออ
เอ ออุ้ยคนคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
เอออยากเห็นค่ะ
เน้นเร็วเกินเน็ตค่ะ
เอออ่ะเป็นยังไงตอนตอนช่วงเช้ามีแบบว่าคำมั่นสัญญาหรืออะไรใดๆให้กับครอบครัวอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
กันและกันไหมเออ พี่พีทค่ะ
เอาผมเหรอครับโอเคโอเคได้ได้ได้
ค่ะ
ก็จริงๆก็ได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่อะครับส่วนใหญ่ก็คือให้ อยู่ด้วยกันเออเขาเรียกอะไรนะถือกระบองอะอะไรนะ
ถือไม้เท้ายอด
ไม้เท้ายอดทอง
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรใช่ใช่นั่น
ทองเพชร จะถือกระบองอย่างเดียว
คือหนูจะ
แหละครับถือ
เลย
เป็น
กระบองถือกระบอง
เป็นยักษ์อยู่ที่ไหนถึงกระบองตอนเนี้ย
ถือกระบอง ก็ก็
พี่พีทตื่นเช้าใช่ปะ
ถือไม้เท้าก่อนพี่พีทถือไม้เท้า
เออ
ถือ
ก่อน
เออถือไม้เท้าก่อน
กระบองก็นึกถึงหนูก็ถือกระบอง
โอ้โห
แรงมาก
แรงมาก
แปลกๆละ
แปลกๆนะ
ไม่ก็คือเขาก็อวยพรเราบ่าวสาวครับว่าเหมือนกับให้อยู่ด้วยกันมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรก็ใจเย็นๆพูดกัน
ค่ะ เออ
เนาะประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ให้คำมั่นสัญญาอะไรกับผู้ใหญ่ฝ่ายแก้มบุ๋มบ้างคะ
ก็จะดูแลน้องเขาครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ฝากว่าฝากดูแลแก้มบุ๋มด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้อะไรเงี้ยเราก็ครับครับครับ
อืม
แก้มบุ๋ม
อ่ะแก้ม
ฝั่งแก้มบุ๋มล่ะ
นะคะ
บุ๋ม
คะ
ยังไม่มีใครฝากอะไรกับหนู
ฝากดูแลพี่พีทไง
คุณพ่อคุณแม่พี่พีทฝากยังไง
หรอ
อ่า
ใช่
เขาบอกว่าให้แบบว่ามีอะไรก็ให้เริ่มตอนไหน
ตลอดตลอดชีวิต
อืม
อ๋อ
เขาก็มีแบบว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยให้แบบค่อยๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ประมาณนั้นค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ที่เหลือ
คุณพ่อคุณแม่พี่พีทว่าไงบ้าง
ไม่ได้บอกอะไรนะ
ช็อตมาก
ฮะ
มีเขาฝากอะไรเขาไหมเออเออเขาฝากลูกชาย
คือดูแลกันอยู่แล้วดูแลกันอยู่
เออ
เขากับเราไปไหมอ่ะ
แล้ว
เขาฝากไหมเขาบอกเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
อ๋อใช่ก็แบบว่า โอ๊ย เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
เออเมื่อเช้าแก้มบุ๋มตื่นแล้วเนาะ
เออ
หนูตื่น
เออ
เอ้ยหรือหนูฝันอยู่
เออเอาวินาวินาทีที่สวมแหวนมั่นที่เขาสวมแหวนมั่นให้เราเป็นไงบ้างแก้มบุ๋มวินาทีนั้นยังจำ
เอาได้ด้วย
moment นั้นได้ไหม
ก็สถานะรู้สึกเปลี่ยนขึ้นไปอีกหนึ่งระดับรู้สึกว่าตัว
ใช่
เออ
เองโตขึ้น
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ เหมือนเราเริ่มก้าวอีกส่วนหนึ่งแล้วในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สวมปุ๊บโตเลย
โตเลย สวมปุ๊บจะไม่มีการมาแบบอ้าวอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ไม่กรีดแล้ว
โต
ไม่กรีดแล้ว
เออ
แล้วแล้วพีทล่ะคะนาทีนั้นคือยังไงมือสั่นไหมเจ้าบ่าว
เออ
ที่สวมแหวนเหรอครับ
เออเราสวมแหวน
ค่ะ
ก็ก็ดีใจนะครับก็จริงๆผมว่า ดีใจในเรื่องที่ว่าสุดท้ายเราเดินทางมาถึงเป้าหมายที่วางไว้อะคือคือจริงๆผมว่า
ค่ะ
เริ่มต้นที่คนรู้จักผมเนี่ยมันอาจจะเป็นการเริ่มทำคอนเทนต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็มีความตั้งใจว่าวันแรกที่เราทำอะ
อืม
ผมก็ต้องการทำกับคนที่ผมจะอยู่ด้วยจริงๆเราก็เลยเริ่มทำแล้วสุดท้ายพอมันผ่านมาปีสองปีประมาณสองปีกว่าๆแล้ว
ค่ะ
ผมว่าก็ตามที่ทุกทุกคนเห็นแล้วผมก็สัญญากับทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำคอนเทนต์ว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่ผมจะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยจนจนวันนี้พิธีมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับ
อืม ภาพมันเหมือนกับที่เราวางไว้ไหมคะอุ้ยจะร้องไห้แล้วค่ะ
เรามั่นใจในอะไรในตัวเขาเขาว่าเออเขาจะมากลายเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
แก้มบุ๋มเจ้าบ่าวร้องไห้
พี่พี
แก้มบุ๋มเจ้าบ่าวร้องไห้เร็วโอ้เร็วโอ้เร็ว
เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็มีน้ำตาคลอ
เออ
ไม่ไม่แต่ผมอ่ะกำลังจะบอกว่าจริงๆก็ ก็มั่นใจอะไรในตัวเขาก็ผมว่า คือหลังจากระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมาประมาณห้าปีก่อนที่จะตกลงแต่งงานกันเนี่ยครับ ผมว่าก็มาเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างในในชีวิตผมที่ผมไม่ได้ไม่ได้เคยมีมาก่อนไม่ได้เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมว่ามันเป็น part หนึ่งในชีวิตผมที่มันที่มันยังหาไม่เจอแล้วมันเพิ่งเจอ
อืม
อะไรที่เขาเติมเต็มเราที่สุดเลยอะคะ
จริงๆภาพ
ผมว่าสีสันในชีวิตนะแบบที่ทุกคนเห็น
เอออันนี้อันนี้
คือ คือ
อันนี้ชัวร์
คือใช่ใช่
ชีวิตทุกวันไม่เงียบเหงาเนาะ
อ่ะ
เออ
อ่า
เอาสีสันยังไงคุณพี่
ก็ก็ผมว่าปกติอย่างที่ผมเคยพูดในหลายๆที่นะว่าชีวิตผมก็ค่อนข้างจะราบเรียบครับเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยมีกิจวัตรที่ค่อนข้างจะเป็นรูทีน
อืม
แต่พอมาเจอเขาเนี่ยไม่มีอะไรที่วางแผนได้เลยนะครับ
เล่าให้เขาฟังมาว่าเมื่อคืนเรานอนกี่โมง
เออ
อ๋อเรานอนตีสองครับ
เออ
เรานอนนอนตีสองก็อ่ะหนูเล่าว่าทำไมถึงนอนตีสองคะ
เพราะว่า
เอา
เพิ่งหาของรับไหว้เมื่อวาน
โอ้
ตอนประมาณทุ่ม
เออ
เออ
แล้วก็เพิ่งเอ้ยเราต้องมีของให้แบบเพื่อนเจ้าสาวหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยก็นั่งทำแล้วก็นั่งเขียนการ์ดให้เพื่อนเจ้าสาวถึงประมาณตีหนึ่ง
เออ อ
อืม
ตีสอง
ืม
อืม
แล้วเวลาที่ผ่านมาเราไปทำอะไรอะพี่พีท
เออ
รับงาน
เออ เออ
รับงาน
แล้วงานฉ่ำ
พูดมาเบาๆรับงาน
เออ
อ่ะขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งแก้มผมมีความมั่นใจในตัวพี่พีที่แบบเออโอเค
เออ
ในเมื่อเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับเราแล้วเราก็โอเคกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดทุกคนเห็นหนูหนูก็จะแบบ ไปเรื่อยไปเปื่อยอะแบบสติมาบ้างสติไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็คือเป็นคนที่แบบว่าคอยตบให้เราแบบอยู่กับที่อะไรเงี้ยให้แบบเฮ้ยเข้าแบบว่าให้อยู่กับที่นะ
เออ
<laughs> ใช่
ตบเลย
ไม่ได้ตบขนาดนั้น
อ๋อ
เออแบบว่าตบแบบว่าเกลี่ยๆเราให้เราแบบว่าเข้าที่เข้าทางเงี้ยแล้วก็เขามีความเป็นผู้ใหญ่
มีฝรั่ง
และที่สำคัญคือเขาเหมือน เขาเป็นคนไม่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันเนี้ยคือที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเขาไม่เจ้าชู้แน่นอน
อ้าว
มั่นใจ
เอ๊ะ ยังไงนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยมั่นใจอันเนี้ยมั่นใจเลย
เออ
อืม
เออ
ว่าแบบ คือ หนูเห็นแบบว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องที่แบบแม่เขาสอนมาต่างๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากอะไรเงี้ยแล้วเกิดเขาตัดสินใจอะไรเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแบบแน่วแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เคยบอกเขาไหมคะว่า
จริงภาพอืม
ภูมิใจที่เขาแบบไม่มีไม่มีวอกแวกอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจที่เขา
ภูมิใจไหมคะ
พี่ผมเคยบอกเขาไหม
แล้วพี่พีทภูมิใจไหมคะที่หนูก็ไม่วอกแวก
โอเค
เออ
<laughs> ช็อต ช็อตเออ
อืม
คือแต่ว่าพอตอนนี้ชีวิตมันก็จะเป็นเออชีวิตคู่
เออ
ชีวิตคู่เต็มตัว
อะเนาะมันไม่ได้แบบไม่เหมือนที่ผ่านมาแล้วอะมอง อนาคตหลังจากนี้ไว้ยังไงอะ คู่เราอะ
พี่พีชเลย
หา
ไม่เลยเหรอ
ผมผมเคยถามเขา เขาบอกว่าก็คงทำงานกันมากขึ้นมั้งเพราะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
อืม
แต่ว่าจริงๆผมว่าเราก็มองถึงเรื่องอนาคตเนาะว่า เออเราจะมีลูกกัน เลยหรือว่า จะขอเว้นไว้ก่อนใช้ชีวิตคู่ก่อนอะไรเงี้ยก็มีเรื่องนั้นที่ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อไปแต่ว่า เราทั้งคู่ก็รู้ว่าเราต้องสร้างครอบครัวแหละครับต่อจากนี้ก็คือต้องมีครอบครัวของเราก็ต้องดูแลครอบครัวของเราได้เราก็ต้องเดินจับมือกันไปตลอดรอดฝั่งนะครับ
อืม อืม
คือจะมีลูกเลยใช่ไหมคะ
มีเลยไหม
ใช่ไหมคะ
แก้มผมเลย
ยังค่ะ
อ้าว
อ่ะ
อ่า
ทำงานเหรอ
มี
คือตอนแรกอะเราคุยกันไว้ว่าเราอยากได้ปีมังกร
อ่า
ซึ่งปีมังกรเนี่ย
ปีนี้
ผมว่าไม่ทันแล้ว
อืม
เพราะว่ามันจะสิ้นสุดถ้านับตามตำราไทยก็คือสงกรานต์ปีหน้าถูกไหมครับแต่ถ้านับตามตำราจีนก็คือตรุษจีนปีหน้า
อ่า อ่า
เราก็เลยว่างูเล็กก็ได้
งูเล็กงูเล็ก
เพราะว่ามังกรอีกรอบหนึ่งก็
เออก็อีกรอบหนึ่ง
งูใหญ่ไม่ทันงูเล็ก
ก็นานเกิน
สองปี
ก็ได้
งูงูใหญ่ไม่ได้เป็นงูตัวเล็กก็ได้เนาะ
เออ อ่า
งูเล็กทันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ค่ะ
เอ้ย
แล้วสองคนมีคำสัญญาต่ออะไรต่อกันให้กันมั่งไหมฮะ
ก็ จริงๆถ้าสำหรับผมนะผมบอกกับเขาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นว่า เอ่อผมไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยเราคบกันเราจะยังรักกันสวีทกันมากเท่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมก็จะให้เกียรติเขาแล้วก็จะซื่อสัตย์กับเขาตลอดเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่ทำได้ครับ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่เหมือนกับความรักว่ามันจะจืดจางหรือไม่จืดจางเนาะแต่ว่าเรื่องเนี้ย ผมรู้ตัวว่าผมทำอะไรแล้วผมคิดว่าผมทำให้เขาได้แล้วผมก็สัญญาว่าผมจะให้เขาครับ
อืม
อืม
ในเรื่องความซื่อสัตย์และการให้เกียรติกันครับ
อืม
แก้มบุ๋มแล้วจ้ะ
แก้มบุ๋ม
หนูยังไม่เคยสัญญาอะไรเลยอะ
อ่ะตอนนี้เลย
สัญญาเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ไงลูก
หนู หนูยังไม่ได้คิดเลยอะว่าหนูจะสัญญาอะไรอะพี่พีท
อ่า
อ่ะอะอย่างนี้
สัญญาว่า
ให้ให้เวลา
อะอย่างนี้อยากมีอะไรที่บุ๋มอยาก
จะ
ก็อยากบอกเขา
บอกพี่พีทไหม อืม
มาลองฟังค่ะ
อืมอยากบอกแล้วก็ขอบคุณค่ะที่แบบ พยายามทำทุกอย่างให้หนูอะไรเงี้ยถึงบางทีหนูจะ ดูแบบว่าเป็นเด็กอะไรเงี้ยไม่ บางทีก็ทำผิดบ้างทำถูกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่พีก็ให้อภัยแล้วก็คอย support หนูตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าหนูจะทำไปทางที่ถูกไหมหรือว่าจะทางที่ถูกแล้วก็อาจจะแบบช่วยส่งเสริมไปในส่วนต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
หลายๆคนบอกว่าแก้มบุ๋มเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยอะไรเงี้ยส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองแบบรู้ไหมว่าคนอิจฉาเยอะมากเลยอะไรเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ชอบมากทราบค่ะ
ครับค่ะ
มามิติใหม่ดีกว่า
เออ
เปลี่ยนละ
เอออะอย่างเรื่องเรื่องเรื่อง
แบบโตขึ้นหน่อยนึง
เรื่อง
เอออย่างเรื่องลูกเมื่อ
ได้ไหมพอได้เนาะ
เออ
โอเค
เรื่องลูกเมื่อกี้บอกว่าอยากมีงูเล็กจะมีคนเดียวหรือว่ามีกี่คนดีคะที่วางไว้
อืม
คือจริงๆถ้า
มีบีบแอบบีมือ
รีบรีบไปเขาอะไรครับตอบเลยตอบเลย
แล้วแต่แต่แบบกลาง
อ๋อ
เออ
ไม่ก็คือ คือจริงๆถ้าตัดสินใจจะมีอ่ะอยากอยากมีคือผมว่าก็อยากมีลูกแฝดแหละ
อืม
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นครับ
ๆนี่ตอบกลางยังไงคะพี่พีท
เอาไม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ก็ก็ถ้าอยากมีก็อยากจะมีปีงูเล็กผมคิดว่าเพราะว่าปีถัดไปเนี่ย
อ่า
อืม
เป็นปีชง
อืม
ของเรา
อ๋อ
อ๋อ
ชงพ่อชงแม่เลย
ใช่ครับก็คือผมคิดว่าไม่ work ต้องเว้นไปจนถึงวอกเลยมั้ง
อื
อ่า
ใช่ไหมครับ
ม
ผมจำไม่ค่อยได้แต่ว่าตอนที่เรานับอ่ะผมก็จะว่าต้องเว้นอีกสองปีคือถ้าไม่เป็นงูเล็กก็ต้องเว้นสองปีแหละ
เออ เออ
อืม
อ่าแสดงว่าก็ต้องอาจจะใช้แบบวิทยาศาสตร์เข้าช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ถ้าถ้าธรรมชาติไม่ได้นะครับ
อืม
เออ
อืม
ถ้าธรรมชาติแล้วไม่ได้
แต่ถ้าแฝดเป็นอาจจะต้องวิทยาศาสตร์มาช่วย
เออ
ส่วน
แต่ละคนวิทยาศาสตร์แหละค่ะ
ถ้างั้นถ้างั้นพี่พีมั่นใจหน่อย
เพราะว่าเราจะได้แบบ
เลือก
เป็นไปตามที่เราต้องการ
เป๊ะเป๊
เอ
ไม่ว่าเรื่องอะไร
ะ
อ
ก็ตาม
เออ
ไม่แต่คือเราอะวางแผนก็คือผมอะวางแผนอย่างนี้อย่างนี้ผมอาจจะบอกว่าจริงๆอะตอนครั้งผมว่าปีแรกที่รู้จักเขาอะ
เออ
ค่ะ
ผมวางแผนให้เขาฝากไข่เลย
โอ
อ๋อ
ใช่ครับ
้
กี่ปีมาแล้วนะสี่สี่ปีมาแล้วได้
พี่พีชจำไม่ได้เหรอคะว่าเราคบกันมาแค่ไหน
โอ้
เขาเขาเรียกว่าส่งบทให้พูด
ส่งบ
ประมาณ
เออ
ท
สี่ห้าปีมาแล้วค่ะ
ต้องบอกได้พูด
ฝากไว้ตั้งแต่อายุประมาณสามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ดประมาณนี้ค่ะ
อ่
เออ
เออ
า
ใช่ก็คือ plan ไว้คือผมคิดว่าเก็บไว้ดีกว่า
อืม
คือถ้าไม่ได้ใช้ก็ก็ไม่ได้เสียอะไรครับแต่ว่าถ้าได้ใช้มันก็จะเป็นประโยชน์ไงอะไรอย่างนั้นครับ
เราควรใช้เพราะว่าอายุเราเริ่มเยอะแล้ว
อ่างั้นแสดงว่าแก้มผมก็มีเวลาเตรียมตัวประมาณปีหนึ่งในการสำหรับมีน้อง
เออ
ไม่น่านะเพราะนะพี่พี
ได้ได้ปีหนึ่ง
ต้องเร่งมือ
หรอ
ใช่ครับ
ต้องเร่งมือ
งั้นหนูรับนานได้ต่อ
เออต้องลดแล้วค่ะแค่ผมต้องลดต้อง
โอ้
ต้องงดรับงาน
ลดงาน
ต้องงดรับงานเพื่อการเตรียมพร้อมไงร่างกาย
เออ ครอบครัวเขาบอกให้ลดงานเนาะ
พี่ปูคะ
เออ
สงสัยพี่ปูจะรับให้แต่ชาลีกับกามินแล้วมั้งแบบนี้
ว้า เอามาเรื่องเราดีกว่า
เออ
ค่ะขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องสินสอดนิดนึงหลายคนบอกว่า
โอ
ล้าน้ยังไงคะตรง นี้
ก็จริงๆผมว่ามูลค่ามันก็คือเรื่องหนึ่งแต่ว่าทุกชิ้นที่ให้อะ
อ่า
ผมพยายามหาความหมายในของที่ให้อะครับอย่าง
ยกตัวอย่างเช่น
ยกยกตัวอย่างอย่างรถอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือเราก็ไม่ได้ซื้อรถทั่วๆไปเนาะก็ซื้อรถบ้านซึ่งเป็นรถเฉพาะมากๆแต่ว่าทำไมถึงซื้อรถบ้านเพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะได้ใช้อะครับคือ
อืม
ค่ะ
คือหมายความว่าบ้านเราค่อนข้างห่างกันเนาะไปกลับบ้านผมไปบ้านบ้านน้องบุ๋มอะครับ ประมาณร้อยสิบโลนะไปกลับอะ
โอ้
พุทธมณฑลสายสี่ไปสุขาภิบาลสามอะครับไปกลับ
เออ
ร้อยสิบโลได้ทีเนี้ยตอนที่คุยกันว่าโอเคถ้าเราต้องต้องย้ายบ้านมามานอนบ้านเราบ้างบ้านเขาบ้างอย่างเงี้ยครับเขาอยากได้รถบ้านอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าจริงๆอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่มันก็จะมี
อืม
story ของมัน
อืม
หรือแม้กระทั่งตัวตัวแหวนเองอะครับตัวแหวนวันเนี้ยที่เป็นแหวนแต่งอะครับผมใช้เพชรเม็ดเดิมต้องบอกอย่างงี้เพราะว่า ตอนที่เลือกตอนนั้นน่ะมันมี story ของมันอะมันเป็นวันที่เราคบกันอะ
อ๋อ
ว้า
อ๋อคือคือด้วยด้วยน้ำหนักมันนะครับด้วยน้ำหนักด้วยกะรัตมันเป็นวันที่เราคบกันผมก็เลยคิดว่า
ย
จะใช้เม็ดเดิม
อ่า
จะไม่เปลี่ยนเม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
กี่กะรัตอะฮะ
เอ่อ สี่จุดหนึ่งเก้า กะรัตครับ
ฮะ
ก็ก็เป็นเม็ดเดิมที่วันที่ขอก็เป็นเป็นวันที่คบกันกับปีที่คบกันครับ
อ่าแล้ว
สี่จุดหนึ่ง
ใช่ใช่
มีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
อะไรนะ
เขา
มี
ครับ
เป็นผู้ชายโรแมนติกนะ
อื่นๆอีกไหมคะ
มีการแลกแหวนกันไหมฮะ
มีการแลกแหวนครับจะเล่าเรื่องแหวนไหมครับ
แก้มบุ๋มต้องเล่า
อุ๊ย
โอ้ย
หน่อยนะฮะ
ทำไม
ตาโตตาโตแล้วนะคะตาโตแล้วนะคะ
ทำไมตาโตอย่างนั้น
โอเคหนูเล่าก็ได้
เออ
เออ
อืม หรือไม่เล่า
ไม่ ไม่เล่าครับก็
เล่าเถอะค่ะ
ก็
ก็ถูกใจครับก็ถูกใจถ้าแหวนของน้องก็วงนี้ครับ
เออ
อ่ะเล่าหน่อยสิครับแก้มบุ๋ม
มีที่มาไหมคะ
เรามีแรงบันดาลใจอะไรหรืออยากจะที่ให้ได้แหวนตรงนี้
พี่พีทเนี่ยเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะหยิบมาใส่หน่อยใช่ไหมคะแล้วหนูอะก็จะเป็นแบบว่าซื้อแต่แบบแหวนที่แบบว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงนะมันแบบ
แฟชั่นหน่อย
เป็นเออเป็นแฟชั่นหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเราอะมีแหวนกันหลายวงมากจนนาทีสุดท้ายคือเมื่อวาน
อืมเมื่อวานทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อวานอีก
เมื่อวานอีกแล้ว
เรื่อง
แล้ว
เกิดขึ้นเมื่อวาน
ราวเกิดขึ้นเพราะว่าในเมื่อเราอยู่โรงแรมใกล้ห้างสรรพ
ถ้า
อ่
สินค้า
สุดท้าย
า
เราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
เออ
เออ
เราก็เลยบอกว่าพี่พีท เราควรมีแหวนอีกวงหนึ่ง
อืม
เออ
เพื่อที่จะว่าอันเนี้ยคือแหวนวงที่แบบเราแต่ง
อ่
เออ
เพราะถ้าเกิดแหวนอย่างอื่นๆเนี่ยที่เราซื้อให้กันเนี่ยคือมีหลายวงมาก
า
อืม
แต่ว่ามันยังแบบมันยังไม่จึ้งสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าขอเปลี่ยนอยากได้อีกวงหนึ่ง
เออ เออ
ก็เลยตัดสินใจตอนทุ่มทุ่มมะทุ่มครึ่ง
ทุก
เออ
ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ก่อนที่แบรนด์จะปิด
เกิดขึ้นตอนทุ่มหนึ่ง
เออ
ตอนสองทุ่ม
เออ
ซื้อแหวนใหม่
ก็เลยไปทุบได้ได้วงนี้มาเลย
ก็เลยซื้อแหวนใหม่ และดันมีพอดีแล้วก็เป็น
โอ
เฮ้
้
ไซส์แล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็น
ย
ก็ดีครับ
ทุกอย่างที่ต้องการ
เออ
อืม ซึ่งเขาจะใส่ติดตัว
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ
ของมีของขวัญรับขวัญจากทางคุณพ่อคุณแม่พี่พีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ก็คือคือจริงๆอะครับก็คือตัวสินสอดอะผมอะเป็นคนเตรียมแต่ว่าของคุณพ่อคุณแม่เขาก็ตั้งใจเตรียมมาให้แหละครับ
อ่า
ก็ ก็คือผมว่าก็มีเงินสดนะของฝั่งคุณแม่แล้วก็จะมีสร้อยเพชรที่ทำให้ทางน้องเขากับทองคำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ตั้งใจทำมารับขวัญอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกือบห้าสิบล้านไหม
เงินสดกี่ล้านฮะ
เงินสดน่าจะประมาณสักสี่สิบล้าน
อ๋อ
ก็คือเป็นเป็นเช็คสามสิบห้าแล้วก็เป็นเงินสดอีกห้าล้าน
จริงโดยรวมก็น่าจะถึงล้านถึง
อันนี้คือแค่รับฝันเนาะ
แค่รับขวัญ
รับขวัญ
สินสอดล่ะคะพอบอกได้ไหมคะ
เออ
สินสินสอดแล้วก็จริงๆไม่อยากพูดถึงมูลค่านะครับ
อุ้ยร้องไห้อีกแล้ว ผม ร้องไห้อีกแล้วร้องไห้อีกแล้ว
พี่พีทร้องไห้
ร้องไห้
พี่ร้อง
ไม่ ไม่ได้ร้อง
ไม่ใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องซาบซึ้ง
เออ
ซาบซึ้งซาบซึ้งครับ
เออ
เราเรามี plan จะไปฮันนีมูนที่ไหนกันบ้างฮะ
อ่า จริงๆยังไม่ได้คุยเลยนะครับคือหนูอยากไปไหนคะเราคุยกัน
เศร้าไหมคะ
ค่ะ
เรามีแผนว่าเราจะทำงาน
ค่ะ
เอาอีกแล้ว
เรายังไม่ได้มีแผนฮันนีมูนอะไรเลย
เออเออ
เออ
เอาแผนแต่งแผนแต่งฉลอง
เออ
เออ
แผนฉลอง
ฉลองที่สิบเก้
สิบเก้า
แต่ง
เอางั้นฉลอง
า
ใช่ค่ะก็จะมีแค่แบบว่าสิบเก้าเนอะที่ฉลอง
สมรสก่อน
อืม
เออ
ใช่ครับก็มีฉลองสมรสสิบเก้าแต่ว่า ฮันนีมูนน่ะมีแน่แต่ว่าขอเวลาทำการบ้านนิดนึงคือถ้าใคร ถ้าใครเห็นนะหรือติดตามเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งก่อนวันที่จะมั่นน่ะยังรับงานอยู่เลยครับ <laughs> ก็ผมว่าเดี๋ยวสักช่วงมิถุนาเนี่ย
อืม
น่าจะรู้แล้วว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าใครติดตามก็จะเห็นรูปบ้างผ่านพวกโซเชียลมีเดียครับ
อ่า
มีสถานที่ในฝันไหมฮะคิดว่าเออ น่าจะเป็นแผนนี้
ของน้องเขาเหรอครับมีที่เดียวเลย
ในประเทศหรือต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ที่เดียวคือ
คือเกาหลีครับ
เอา
แบวไหมคะ
แบวมากเออ
เออ
ไม่รู้ว่า
ชอบไปซื้อของอะ
เอาเอามาขายเอามาไลฟ์อีกแล้ว
<laughs> ชอบไปเป็นแบบชอบแบบชอบบรรยากาศ
ชอบเครื่องสำอางชอบอะไรเขามีความสุขมากๆที่ได้ไป
เออ
เกาหลีเวลาไปเกาหลีใต้อย่างเงี้ยครับไป ไปโซลไปอะไรเงี้ย
แต่หนูไปที่ไหนก็ได้ค่ะจริงๆหนูก็โอเคหรือว่าจะไปแค่รถบ้าน
ใช่ใช่
on tour ไปทั่วตั้งแต่กรุงเนี่ยเหนือจดใต้ก็ได้
เออ
เออ
เอาไหมล่ะพี่พีทพี่พีทพร้อมหยุดงานไหมคะ
เออ เออเลย
เดี๋ยวเราวางแผนกันค่ะ
เออพรุ่งนี้ก็เป็นสามีภรรยาเนาะสามีภรรยาคือวันนี้แล้วหรือยังคะหรือว่าต้องเป็นหลังวันที่สิบเก้า
จริงๆจริงๆเราได้รับสมรสพระราชทานนะครับคือถ้านับตามผมคิดว่า
อ่า
ตามปกติอะวันที่ยี่สิบสองเมษาคือสามีภรรยาแล้วครับ
อ่า
ชิชินยังชินยังกับ
อันนี้จดทะเบียนสมรส
จดทะเบียน
คำนี้
ทะเบียนสมรสก็คือ
ทะเบียนสมรส
จดอย่างจดทะเบียนสมรสแล้วใช่ไหม
ชินยังคะ
ชินไหม
ชินไหมคะ
ไม่ชิน ยังไม่ชินค่ะอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวก็จะชิน
เออ เออ
เออ
แล้วมีแผน
เดี๋ยวพี่พี่ถามจดทะเบียนสมรสแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับยังไม่จดเดี๋ยวรอผ่านสิบเก้าไปก่อนแล้วหาเลิกใช่ครับ
อ๋อมีเลิกจะเราเลิกอีกทีหนึ่ง
นามสกุลต้องต้อง
เปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนไหมครับคุณแก้มบุ๋ม
เปลี่ยนไหมคะคุณแก้มบุ๋มคะ
เปลี่ยนไหมคะ
นำหน้า
เออ
หนูยังไม่ได้คิดเรื่องทุกอย่างนี้เลยหนูพูดจริงๆ
อ้าว พี่ก็เชื่อ
จริงอย่างพี่ก็จริงๆพี่ก็เชื่อ
เชื่อหนูปะ
พี่
หนูจริงๆ
พี่
เชื่อ
นะเนี่ย
ว่าตอนเนี้ยวิญญาณหนูยังอยู่ที่ร่างตรงนี้อยู่หรือเปล่า
เออ
ตั้งแต่ตีสี่ตั้งแต่เมื่อวานคือถ้าพูดตรงๆตั้งแต่ที่เราทำเขียนการ์ดอันสุดท้ายปุ๊บแล้วหลับ
เออ เออ
เออ
พี่ว่าตอนนี้วิญญาณตื่นกลับมาหรือยัง ตามมาไม่ทัน
เออ
เออ
ไม่ อะไรเรียกหน่อยสิครับ
เออ เออ เออ
พีท
ค่ะเอาดุทำตาดุทำไม
เนี่ยต่อหน้าพี่ๆเนี่ย
เอ
เออ
ไม่ได้
อ
เออ
อืม อืม พี่พีท
อย่าหยิกก่อน เอาสิพี่พี
ไว้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวขอซ้อมก่อนแล้วกันนะครับ
โถ
พี่พีทพูดแล้วมันดู
เออ อันในฐานะภรรยาเราเตรียมตัวเป็นแม่บ้านยังไงแก้มบุ๋ม
อืม
หนูเน้นทำงานค่ะแม่บ้านให้เป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยงหนูพี่จุ๋มค่ะ ไม่มีการเป็นแม่บ้านอะไรทั้งนั้นอาจจะมีแค่บอกว่าพี่จุ๋มช่วยเตรียมอันนี้ให้แล้วหนูรู้ว่าบอกแค่สองครั้งพี่จุ๋มจะจัดการทุกอย่างให้หนู
เออ
อืม อาหารเช้าจะมีจากฝีมือเราไหมคะ
อยากได้ไหม อยากได้ไหมคะ
อยากอยากอยากกินนะคะตอนเช้า
มีเมนูอะไรให้เลือกบ้างคะ
มีอย่างเดียวก็คือไหม้กับไหม้ อุ่นไมโครเวฟยังยังไหม้เลย
ไม่แต่เราเคยคุยกันว่าถ้าเดี๋ยวพอแต่งงานแล้วย้ายอยู่ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เออเขาจะสั่งอาหารไหมาให้ผมตอนเช้า
โอ้ใช่ สั่งไว้ตั้งแต่กลางคืน
เออ
ตื่นมาเวฟ
ตื่นมาเว้ย
ตื่นมาเวฟเนาะ
ตื่นมาเวฟตื่นมาเวฟเองด้วยนะครับ
เออ
เขายังนอนอยู่
พูดหนูดูดีสุดๆ
เออ
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูจะตื่นมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ่ะโอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
เอาเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอาเสร็จพอดีเลย
มี
เลิศมาก
เดี๋ยว
ค่ะ
อ๋อแต่ว่า
อ่าโอเคเดี๋ยว
เออแล้วไม่
แต่
ยืน
ตีแมงล่าเหรอ
ว่าตอนเนี้ยเราเก็บเก็บซีน
อ่ะขอหอม
หวาน
เดี๋ยว
แก้ม
หวาน
ยืนยืนเลยค่ะ
เออใช่
แก้ผมยืนเลย
หอมแก้ม
ยืนสิบุ๋ม
ยืนค่ะ
มันต้องใช้ใน
ของใครคะ
สลับกันค่ะ
สลับกันหอมค่ะ
มามาก่อนเร็วค่ะมา
พี่พีทหอมก่อนเลยค่ะ
เออ เอาแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะเออ เออ
แล้วทั้งฝั่งของคุณเจ้าสาวด้วยนะคะหอมแก้มคุณเจ้าบ่าวค่ะ
อ่ะหอมค่ะ
คะ
ค่ะ
อะไรนะคะ
ตาหนูค่ะ
เจ้าสาวค่ะ
แม่แล้วรีบเลย
เออ
พี่พี ปกติพี่พีไม่เป็นคนอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะแล้วหอมแล้วหมุนนะคะข้างข้างๆเขา ฝั่งนี้เขายังไม่เห็น
แป๊บนึงนะคะชุดติดกันอยู่
อ๋อ
อ๋อชุดติดกัน
แล้วเรื่องจริงด้วย
เอ็นดู เออ เอออ่ะหอม ไอบิดไอบิดมาซีบิดมาซีเออ เออ
แล้วต่อไปเป็นการเต้นเมรอนนะคะ สัญญาไว้แล้
นำหน่อยนำหน่อย
ว
หนูไม่ได้ถนัดเต้น
เออเดี๋ยวแก้มบุ๋มร้องไห้
เอาสิ
แล้วเอาเริ่ม
เมลอน
ไม่ได้ต้องมีต้นเสียงแล้ว
ต้องมีต้นเสียง
คน
เมลอนนี่เมลอนเดี๋ยวเต้นสิคะ
เอาไปเอาไป
เมลอนเมลอนเมลอน
เต้นเท่านี้แหละ
เกลก็ได้น้องเกลก็ได้อะ
โอเค
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เต้นแล้วเต้นแล้ว
ไม่เป็นไรอะ
ภูมิใจไหมภูมิใจในตัวเจ้าบ่าวไหมคะ
น่ารักค่ะ
น่ารัก
เดี๋ยว
โอเค
โอเค
โอเคครับ
แก้วแต่ภาพนิ่งค่ะ
อาเจอแหวนเจอแหวน
จะขอแน่นอนอีกทีนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
เออ เรียบร้อย
แก้มบุ๋มแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มเดี๋ยว
แก้มบุ๋มพี่ขยับ
พี่ผิดด้วยออกมายืนตรงนี้เลย
อ๋อได้ครับ
เออ
เว้ย
อ่ะขอกล้องนี้ค่ะสวยมากกล้องนี้ถ่ายสวย
แม่ปุ้ยค่ะขอแนวนอนนะคะแม่ปุ้ยค่ะ
ขอจับผมแป๊บเดียวขอจับผม
อ่า
อยากเป็นกล้องงานให้หน่อยนะ
อ่านได้ไหม
อาจารย์เอานี่นะหนึ่งสองหนึ่งนะคะ
เออเซฟเซฟถ่ายรูปเซฟถ่ายไว้ลูกเออความเผื่อด้วย
ขอจุ๊บ
แก้มบุ๋มขอตากล้องนี้หน่อยจ้า
เซฟถ่ายไว้ลูกเซฟเออ
ตรงนี้ด้วยค่ะแก้มบุ๋มตัวนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสวยมากหนึ่งสอง
จุ๊บต้องเข้าแล้วค่ะแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มพี่พีแก้มบุ๋มพี่พี
ลองดูลองดูพี่พีชสู้ค่ะพี่พีชเออดูเลยค่ะ
หอมไม่โดนไม่นับนะคะหอมไม่โดนไม่นับนะคะ
เออเดี๋ยวผมไปถ่าย
ไม่ต้องจุ๊บแล้วค่ะ จุ๊บเลยต้องจุ๊บแล้วค่ะ
ต้องจุ๊บทำไม ดูอีกอีกแล้ว
มันไม่ได้พักต้องจุ๊บค่ะต้องจุ๊บ
เออไม่เอา
เอา
เอาเร็ว
จุ๊บปากอะค่ะ จุ๊บปากอะค่ะ
พี่บุ๋มพี่พีขอกล้องนี้หน่อยค่ะหนึ่งสองสามขอจุ๊บจุ๊บแก้มหน่อยพี่พีจุ๊บแก้มพี่บุ๋มหน่อยหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อยากได้ซีนจุ๊บต้องมีซีน
ใช่
อ่ะจมูกช้อนก็ได้
อาจมูก
ลองนะ เร็วเร็ว เร็วเร็วเอาชนหน่อยเอาชนเออ เอาลงคลิป เหนื่อยจริง
เหนื่อยเชียร์ พี่เขินอ่ะ พี่ขอแบบโชว์แหวนนิดหนึ่งได้ไหมเอ่ยอ่า